ถามว่าไม่ขายโจ๊กกันเหรอ
อ๋อไม่ได้ขายโจ๊กแล้วค่ะ พูดเรื่องโจ๊กกันหน่อยก็ด้วยความที่เราอะหยุดขายโจ๊กประมาณปีกว่าได้แหละคราวนี้เราก็ไม่ได้กินโจ๊กเลยเพราะเราอะไม่รู้จะไปกินโจ๊กที่ไหนที่เขาใส่รสดีได้เยอะขนาดนี้เข้าใจปะ <laughs> อุ้ยรสดีคือรสชาติดีไปกินโจ๊กร้านดังก็ยังแบบไม่ถูกปากอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอยากกินอ่ะก็เลยขับวนทั่วเลยนะฉันขับทั่วเลยเพื่อตามหาร้านโจ๊กไม่มีเลยค่ะจนไปเจอร้านโจ๊กร้านหนึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลเขาเปิดเป็นแบบเล็กๆเราก็เลยอ่ะร้านนี้ก็ได้เพราะขี้เกียจหาแล้วก็เลยซื้อ30 บาทใส่ไข่นะ30โอ้ขายไม่แพงแล้วก็พออุดหนุนเสร็จจ่ายเงินเสร็จนะก่อนที่เราจะสตาร์ทรถออกมาแล้วเขาก็พูดทิ้งท้ายแบบว่าให้เราคิดอะฝากไว้ให้คิดอะนิดนึงว่า พอดีอะหมูมันมีกลิ่นหน่อยนะน้ำแข็งไม่ถึง <laughs> พอดีอะหมูมันมีกลิ่นหน่อยนะน้ำแข็งไม่ถึง <laughs> แล้วคือยังไงอะกูจ่ายตังค์ไว้เรียบร้อยกูต้องทำยังไง กูต้องทำยังไง <laughs> คำเดียวที่พูดได้แบบพูดแบบหน้าเสียเสียหน้าเจือนเจือนอะ ค่ะ <laughs> หน้าแบบ ค่ะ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 แล้วก็ขับรถออกไปได้นิดนึงแล้วก็หัวเราะกันกูจะทำยังไงกับถุงนี้ดีวะ <laughs> กูจะทำยังไงกับโจ๊กถุงนี้ดี ให้ถ่ายว่านุชี่ทำไง ระหว่างทิ้งกับกิน <laughs> ระหว่างทิ้งกับกินคุณคิดว่าฉันทำยังไง <laughs> ใช่ค่ะ ดิฉันกิน <laughs> กินเลยค่ะฉันแกะถุงเลยฉันแกะถุงดม ดมก่อนก่อนอื่นฉันก็ดมเฮ้ย มันไม่มีกลิ่นเว้ยแสดงว่ามันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะไม่ใช่ถุงนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นหมูแบบว่าที่เขาแบบมันถึงน้ำแข็งอะมันถึงน้ำแข็งอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ พอกินเข้าไปครั้งแรกเท่านั้นแหละโอ้โห ตุขึ้นจมูก <laughs> ตุตั้งแต่คำแรกเลย <laughs> แล้วถามว่าฉันคายหรือกลืน <laughs> ให้ถ่ายฉันคายหรือกลืน <laughs> ใช่ค่ะฉันกลืนมันลงไป <laughs> อ่ะกลืนมันลงไปเรียบร้อยเฮ้ยลองอีกสักคำฉันอาจจะคิดไปเองคำที่สองเท่านั้นแหละโอ้โหเปรี้ยวในปาก <laughs> แล้วถามว่าฉันหยุดความพยายามไหมไม่กูกลืน <laughs> ในใจคิดมันจะสักแค่ไหนเชียววะ <laughs> ให้ถ่ายฉันกินหมดไหม ถูกต้อง ไม่เหลือสักเม็ด <laughs> ท้าพิสูจน์กันไปเลยมันจะสักแค่ไหนเชียววะ <laughs> ดูธาตุของตัวเองจะเป็นธาตุหนักหรือธาตุเบาคิดเลยนะว่าถ้ากินปุ๊บแล้วกูขายหม่าล่าคนเดียวกูจะทำยังไงถ้ามันปวดตอนเย็นน่ะเดชะบุญบุญที่เราทำมากินตอนเช้าตอนเย็นปกติทุกอย่าง ผลมันออกอีกวันนึง <laughs> แทบจะคลานออกจากห้องน้ำ <laughs> ฉันพูดได้คำเดียวว่าโจ๊กแน่ๆ <laughs> คือมันฝังอยู่ในหัวว่าหมูมันอาจจะมีกลิ่นหน่อยนะน้ำแข็งไม่ถึงฉันถามคำเดียวว่าพูดเพื่อ <laughs> ถ้าเป็นคุณคุณจะพูดไหมต้องการยังไงเป็นปัญหาแบบว่าปุจฉาวิสัชนาเหรอ <laughs> หรือว่าเป็นคำถามเชิงวิเคราะห์ <laughs> เขากำลังแบบว่าทำวิจัยกับเราอยู่หรือเปล่าอะ <laughs> เอาโจ๊กมาเป็นตัวชี้วัดว่าถ้าโจ๊กมันมีกลิ่นตุเนี่ยเขาจะทำยังไงกับโจ๊กถุงนี้ <laughs> กูกินค่ะกินไม่เหลือ ถ้าเป็นเรานะ
เออแล้วทำไง
รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมว่าหมูอ่ะมันเขียวอ่ะ ใส่สีผสมอาหารสิวะ <laughs> คือถ้าเป็นเรานะก็บอกว่าวันนี้หมูรักธรรมชาติค่ะเป็นหมูรักธรรมชาติเป็นหมูออร์แกนิกค่ะบอกอย่างนี้ <laughs> หมูสีเขียวคือหมูออร์แกนิกเราก็อย่าพยายามพูดกับลูกค้าแบบนี้ มันต้องแก้ปัญหาณตอนนั้นอะหมูออร์แกนิกค่ะหมูออร์แกนิกหรือหมูจะเขียวนิดนึง <laughs> เอ้ยแต่เขาจริงใจนะจะมองในมุมนุชนะนุชว่าเขาจริงใจนะกล้าที่จะบอกกับลูกค้าในเรื่องของความจริงแต่ถ้าคิดดูถ้าเรากินเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ล่ะว่าหมูอ่ะมันตุกแล้วอ่ะมันมีกลิ่นแล้วอ่ะมันตุกแล้วน้ำแข็งไม่ถึงอ่ะเราก็จะมานั่งคิดอีกว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าเราใส่น้ำส้มเยอะไปหรือเปล่านะเอ๊ะหรือว่า จมูกฉันไม่ดีว่ามันได้แบบรับกลิ่นไม่ดีเนี่ยเราก็จะคิดไปต่างๆนานาเลยไงแต่เขาอะเลือกที่จะบอกเราเขาจริงใจ
เออเราก็วน
เขาไม่ผิด กูผิดเองที่กิน
จ้า เดี๋ยวมานะครับ พากระต่ายขูดมะพร้าวไปเดินเล่นก่อน
ฝากกบดินสอฉันไปด้วยดิ <laughs>